สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการเล่านิยายจีนฝีมือคนไทยเรื่องเปลี่ยนร่างใหม่เป็นแม่หม้ายลูกติด เรื่องนี้สนุกมากๆเลย ยี่หนอเพียงแต่ย่อมาเล่าสั้นๆให้ฟังกัน แต่ไม่ขาดรายละเอียดสำคัญๆไปสักนิดเดียว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยี่หนอด้วยเน้อ ไปเฟยหลงที่ร่างกายไม่แข็งแรงตั้งแต่เด็กเกิดอาการไม่สบายหนัก แต่โชคดีที่มีหมอหลวง ซึ่งเป็นหมอประจำตัวของเขามาที่เมืองนี้ด้วย คนของเขาจึงไปรับมาดูอาการได้ทันท่วงที ทั้งยังช่วยดูอาการและจัดยาอย่างดีให้สองแม่ลูกด้วย เจ้าอิงฮวาจึงตัดสินใจให้เขาพักอยู่ที่บ้าน โดยเปิดห้องรับแขกให้เขาพักเป็นห้องส่วนตัวที่อยู่ชั้นบน แต่เพื่อไม่ให้เจ้าอิงฮวาต้องเสียชื่อเสียง คนของไปเฟยหลงได้นำรถม้ากลับเข้าเมืองไปก่อน เพื่อเป็นการแซงว่าเขากลับไปแล้ว และมีสองสาวใช้มาคอยเฝ้านางอยู่ที่ชั้นบนตลอดเวลา เช้าวันต่อมาเมื่อเริ่มสางไข้ เจ้าอิงฮวาก็ลุกขึ้นมาดูอาการลูกชาย จากนั้นจึงทานอาหาร กินยา ก่อนจะนอนพักต่อก็ได้สั่งงานให้คนในบ้านช่วยกันตำดอกไม้เตรียมทำสีให้กับนาง ในขณะที่อีกห้องหนึ่ง ตู้สือคือนามของผู้ที่ดูแลไปเฟยหลงมาตั้งแต่เล็กกำลังตำหนิเหล่าคนสนิทของเขาที่ติดตามมาดูแล แต่ดันปล่อยให้เขาลงน้ำเย็น ทั้งๆที่รู้ว่าร่างกายของเขาไม่แข็งแรงตั้งแต่เด็ก ไปเฟยหลงเป็นทารกที่คลอดก่อนกำหนด ตั้งแต่อายุครรภ์ยังไม่ถึง 8 เดือน มีบิดาก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ ส่วนมารดาก็ถูกกดดันให้ฆ่าตัวตายตั้งแต่เขายังเล็ก ในวัยเด็กต้องกินยาต่างข้าว ใช้ชีวิตในตำหนักกลางเขา ไม่มีเพื่อน มีแค่เพียงตำราที่เป็นของเล่นแทนการวิ่งเล่นเหมือนเด็กทั่วไป พอร่างกายดีขึ้น แทนที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขแบบคนทั่วไป แต่บิดากลับมอบหมายงานใหญ่ให้ทำก่อนที่จะตายไปอย่างสบายใจ ถึงคุณชายบอกว่าจะมาช่วยไม่นานเขาก็ไม่วางใจ จึงตามมาดูแลด้วย เมื่อตู้สือรู้ว่าคนที่ไปเฟยหลงยอมเสี่ยงตัวเองลงไปช่วยคือปรมาจารย์เจ้าที่ราชครูกงยี่เสนอชื่อให้ไปแสดงผลงาน ก็เข้าใจว่าเขาทำไปเพื่อผลประโยชน์ของแคว้น จึงไม่ติดใจอะไร หากไม่มีเรื่องอื่นเขาก็ไม่ห่วง ตอนบ่ายเจ้าอิงฮวาตื่นขึ้น กำลังที่จะมาทำสีต่อจากที่สาวใช้ช่วยทำไว้ในตอนแรก แล้วต่อจนเสร็จ ก็เป็นเวลาใกล้ค่ำจึงไปรับลูกชายที่ห้องของเผยซุย เพื่อที่จะให้กลับมาอยู่ใกล้ตนเช่นเดิม กลางดึกคืนนั้นไปเฟยหลงก็ฟื้นขึ้นมาคำพูดที่เขาพูดก็คือถามว่าสองแม่ลูกเป็นอย่างไรบ้าง กาลู่ซึ่งเป็นคนสนิทที่คอยติดตามเขามาตลอดทำหน้าเหมือนอยากจะร้องไห้ เพราะคุณชายอาการหนักมาหลายวัน แต่ยังมีกระจิตกระใจห่วงใยคนอื่น
ปรมาจารย์เจ้ากับคุณชายน้อยไม่เป็นไรขอรับ
ดีแล้ว พวกเขาไม่ป่วยก็ดีแล้ว ไปเฟยหลงหลับตาลง ใบหน้าของเขามีรอยยิ้มเล็กน้อย เมื่อรู้ว่าทั้งสองคนปลอดภัย จากนั้นการลู่ก็ไปเอาโจ๊กมาให้เขากิน แต่เขากินไปได้เพียงแค่ครึ่งถ้วย ก็ปฏิเสธแล้วหลับต่อ เมื่อเห็นว่าไปเฟยหลงฟื้นและอาการดีขึ้นแล้ว ตู้สือก็อดไม่ได้ที่จะกล่าวเตือนอย่างเป็นห่วง คุณชาย ถึงงานเลี้ยงจะมีความสำคัญมากแค่ไหน ร่างกายของคุณชายก็สำคัญเหมือนกัน ข้ารู้ว่าปรมาจารย์ผู้นั้นมีส่วนสำคัญในงานนี้ ให้องครักษ์หรือการลูกกับกูชิงลงไปช่วยก็ได้ เหตุใดจะต้องลงไปช่วยเองเช่นนี้ ไปเฟยหลงนั่งกินโจ๊กเงียบๆโดยไม่พูดอะไร เพราะเขารู้ดีว่าตามธรรมเนียมปฏิบัติการถูกเนื้อต้องตัวกันของชายหญิงนั้นเป็นเรื่องไม่สมควร หากเขาปล่อยให้ชายอื่นเป็นคนไปช่วยนาง ก็เป็นการส่งเสริมให้ชายอื่นได้นางไปครอง ซึ่งเขายอมไม่ได้ ข้ารู้ว่าทำอะไรได้แค่ไหน ร่างกายของข้า10 ปีมานี้ไม่ใช่ดีขึ้นแล้วหรือ การอยู่ในน้ำเย็นจัดไม่ว่าเป็นใครก็ต้องมีไข้อยู่แล้ว ท่านอย่าตกใจเกินไปเลย ข้าเป็นหมอ คุณชายข้าเป็นหมอไม่ใช่หรือ ไม่เป็นอะไรมากมาเป็น10 ปีก็ดีแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าจะแข็งแรงเหมือนคนอื่นนี่ ปู่สือเลิกพูดเถอะ เอาเป็นว่าต่อไปข้าจะระวังตัวก็แล้วกัน เด็กคนนั้นดีขึ้นแล้วใช่ไหม ตู้สือเงียบ กาลู่จึงตอบแทน ดีขึ้นแล้วขอรับ เมื่อเช้ายังเดินมาทักทายข้าอยู่เลย ตอนนี้น่าจะวิ่งเล่นแถวนี้แล้ว เมื่อเช้ากาลู่เจอเสี่ยวหลินแอบดูอยู่หน้าห้อง จึงถามว่ามาทำอะไร แต่กลับได้คำตอบว่าในห้องมีคนป่วยอยู่ อย่าให้เขาเข้าไปรบกวน เดี๋ยวคนในห้องจะไม่หาย คนป่วยต้องนอนพักเยอะๆ ไปเฟยหลงหลุบตาลงซ่อนแววตาบางอย่างก่อนที่จะถามถึงเจ้าอิงฮวา กาลู่จึงตอบว่า ข้าเจอปรมาจารย์เจ้ามาถามอาการท่านอยู่เมื่อเช้านี้ ดูจะไม่เป็นอะไรแล้ว หากจะมีก็คงเป็นหวัดอยู่นิดหน่อย เพราะได้ยินเสียงนางแหบลงนิดหน่อยขอรับ เขายังอดห่วงไม่ได้ เพราะเข้าใจว่าร่างกายนางไม่ปกติ เนื่องจากมีลูกตั้งแต่อายุยังน้อย ท่านปู่สือ ตรวจดูอาการของนางบ้างหรือยัง นางไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ จากที่ข้าตรวจดูอาการเมื่อวาน ร่างกายของนางก็เป็นปกติ คุณชายคิดมากเกินไปหรือเปล่า เขาทำหน้าแปลกใจ ไม่ใช่ ท่านเคยพูดไว้หรือว่า สตรีที่มีลูกเร็วเกินไปร่างกายจะอ่อนแอลงสี่ส่วน ต่อไปก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว เขาเคยเห็นตัวอย่างจากชาวบ้านมาแล้วว่า คนที่มีลูกตั้งแต่อายุยังน้อยร่างกายจะอ่อนแอและไม่เหมือนเดิม ตู้สือขมวดคิ้วมองหน้าชายหนุ่มอย่างไม่เข้าใจ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับปรมาจารย์เจ้าคนนั้น ไปเฟยหลงก้มหน้าหลบสายตา นางก็แต่งงานเร็วเหมือนสตรีที่อยู่บนเขาที่ท่านไปรักษาให้บ่อยๆ จะไม่เกี่ยวได้อย่างไร คุณชาย ข้าไม่รู้ว่าท่านจะไปรู้อะไรมา ข้าเป็นหมอมาทั้งชีวิต หากจะนับแล้วก็เป็นมา50 ปี ร่างกายของใครเป็นอย่างไร ข้าจะไม่รู้หรือ ปรมาจารย์เจ้าผู้นั้นไม่เคยคลอดบุตร แล้วร่างกายจะอ่อนแอเหมือนกับสตรีในหุบเขาได้อย่างไร คำพูดนี้ทำให้ไปเฟยหลงต้องเงยหน้าขึ้นมามองผู้พูดด้วยความประหลาดใจ จะเป็นไปได้อย่างไร ในเมื่อนางบอกว่าเด็กคนนั้นเป็นบุตรของนาง ตู้สืออธิบายด้วยเสียงกลัวหัวเราะ คุณชาย การมีลูกไม่จำเป็นต้องคลอดเองเสมอไปหรอกนะ ข้าไม่ได้บอกว่าข้าเป็นหมอที่เก่งที่สุด แต่เรื่องนี้ข้ามั่นใจว่านางยังไม่เคยคลอดบุตรแม้แต่คนเดียว หรือเด็กคนนั้นจะเป็นลูกติดสามีเก่านาง เขาเอ่ยขึ้นด้วยแววตาเป็นประกาย แสดงออกถึงความดีใจ จึงทำให้อีกคนสังเกตเห็นได้ ก็เลยถามขึ้น คุณชาย ท่านชอบปรมาจารย์เจ้าผู้นั้นใช่ไหม เขาไม่ตอบ อีกฝ่ายจึงตีความว่าจริงตามที่คิด ไม่ได้เด็ดขาด ถึงนางจะไม่เคยคลอดบุตร แต่นางก็มีสามีแล้ว อีกฝ่ายโต้แย้ง เคยมี คำพูดนี้ทำให้ตู้สือฮึดฮัดด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ จึงเกิดการโต้เถียงกันเรื่องความไม่เหมาะสมของบุรุษและสตรีทั้งสอง ที่มีฐานะแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน โดยมีตู้สือเป็นผู้ห้าม และมีไปเฟยหลงเป็นผู้ขัดแย้ง ต่างกันตรงไหน นางไม่ใช่สาวบริสุทธิ์ นางเป็นหญิงม่าย แต่ท่านเป็นใคร ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่เหมาะสม ข้าไม่เห็นด้วย ข้าเป็นใครหรือ ข้าก็เป็นแค่เด็กกำพร้าที่ถูกบิดามารดาทอดทิ้งเอาไว้กลางเขา หากข้าชอบนาง ใครจะไม่เห็นด้วยไม่ใช่ปัญหาของข้า แต่เป็นปัญหาของท่าน หากนางยอมรับข้า ต่อให้นางไม่ใช่หญิงบริสุทธิ์ เป็นหญิงม่ายข้าก็ไม่สนใจ ขอเพียงข้ากับนางได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างสงบสุขก็พอแล้ว เลิกพูดเรื่องนี้เถอะ เป็นข้าที่คิดเช่นนั้นกับนางฝ่ายเดียว นางอาจจะไม่คิดอะไรกับข้าก็ได้ ดังนั้นท่านไม่ต้องตีโพยตีพายไปก่อน รอให้นางรู้สึกกับข้าแล้วค่อยว่ากันจะดีกว่า จากนั้นเขาก็กินยาแล้วก็หลับไปไม่อยากจะพูดอะไรกับใครอีก แล้วจากนั้น2 วัน ไปเฟยหลงก็ไม่ได้เห็นหน้าตู้สืออีก เมื่อรู้ว่าเขายังไม่กลับชายหนุ่มก็กังวลถึงความดื้อรั้นของผู้เฒ่า คิดว่าเขาอาจทำไม่ดีกับเจ้าอิงฮวาจึงรีบแต่งตัวแล้วลงไปดู ปรากฏว่าภาพที่เห็นไม่ได้เป็นอย่างที่คิด กลับเป็นภาพของความอบอุ่นที่มีหญิงสาวนั่งวาดภาพโดยมีชายชราที่มีเด็กน้อยอยู่บนตักกำลังยิ้มร่านั่งอยู่ข้างๆ เด็กน้อยกำลังยื่นน้ำขาวขุ่นให้ชายชราดื่มพร้อมซาลาเปา เมื่อเห็นว่าไปเฟยหลงเดินลงมา เจ้าอิงฮวาก็ลุกขึ้นยืนต้อนรับ ตู้สือจึงชวนเขาให้ลองชิมนมถั่วเหลืองดู ส่วนเจ้าอิงฮวาก็สั่งสาวใช้ให้ไปนำนมมาให้เพิ่ม พร้อมถามอาการเขาด้วยความห่วงใย พร้อมกับกล่าวขอบคุณเขาที่ได้ช่วยชีวิตนางสองแม่ลูก เซียวหลินรับนมจากสาวใช้แล้วยื่นให้ไปเฟยหลง ท่านลุงเฟยหลง ดื่มนมลงไปเยอะๆ จะได้แข็งแรงเหมือนเสี่ยวหลิน เสี่ยวหลินกินนมทุกวันจึงหายเร็วอย่างนี้ขอรับ เขามองหน้าเด็กน้อยด้วยแววตาอ่อนโยน ขอบใจเสี่ยวหลิน เมื่อรับมาดื่มเข้าไป เขาก็รู้สึกถึงความอัศจรรย์ของรสชาติจึงยกดื่มคราวเดียวหมดถ้วย หลังจากตู้สือมาหาเรื่องเจ้าอิงฮวาอยู่2 วัน ก็พบว่านางเป็นคนใจเย็นอ่อนโยน ทั้งการวางตัวของนางก็ดีทุกอย่าง และมีน้ำใจให้ชาวบ้านอย่างล้นเหลือ ทำให้เขาคิดว่าสายตาของคุณชายเขาคงมองไม่พลาด และจากที่เขาได้คุยกับเด็กน้อยแล้ว ก็รู้ว่าเจ้าอิงฮวายังเป็นสาวบริสุทธิ์ แต่เขาก็ยังไม่อยากบอกคุณชาย อยากรอดูต่อไปอีกนิด ก่อนหน้านี้เจ้าอิงฮวาวาดภาพที่3โดยอยากสื่อถึงความอบอุ่นของครอบครัว จึงให้ตู้สือเป็นแบบโดยมีเสี่ยวหลินนั่งตัก ซึ่งภาพที่ได้ออกมาสื่ออารมณ์ความอบอุ่น และอ่อนโยนของปู่กับหลานได้ดีมากๆ จนไปเฟยหลงอิจฉาอยากให้นางวาดภาพให้เขาบ้าง และวันนี้เขาได้แจ้งแก่นางว่าภาพต้องห้ามที่ไม่ควรวาดก็คือภาพพระพักตร์ของฮ่องเต้ ภาพแนวความเชื่อทางศาสนา ภาพคนหรือสถานที่ในตำหนักหากไม่ได้มีรับสั่ง แสดงว่ามี3ภาพที่นางวาดเสร็จแล้วเป็นภาพที่ใช้ได้ นางตัดสินใจวาดภาพทั้งหมด7ภาพ ให้ไปเฟยหลงเลือกเพื่อนำไปแสดงก่อน5ภาพ อีก2ภาพที่เหลือจะให้ฉูเฉิงไว้ประมูลในวันที่นางไม่อยู่ตามที่ได้รับปากเอาไว้ ในวันนี้ฉู่เฉิงและฟางเนี่ยผู้เป็นพ่อแม่บุญธรรมของเจ้าอิงฮวาพร้อมด้วยเจ้าเมืองและฮูหยินมาเยี่ยมนางที่บ้านเพราะรู้ข่าวจากหยินโม่ผู้เป็นอดีตคนของจวนฉู่ที่ฉู่เฉิงให้มาดูแลเจ้าอิงฮวาพร้อมกับจงเขียนและเสี่ยวซีกับเสี่ยวจิงผู้เป็นสาวใช้เมื่อมาถึงก็เห็นภาพที่เจ้าอิงฮวากำลังนั่งวาดภาพโดยมีไปเฟยหลงกึ่งนั่งกึ่งนอนอ่านหนังสืออยู่ข้างๆใกล้ๆมีชายร่างใหญ่สองคนนั่งเล่นหมากรุกกันอยู่ส่วนอีกข้างของนางมีตู้สือหมอเทวดาประจำแคว้นนอนหลับอยู่บนเก้าอี้โยกโดยมีเสี่ยวหลินหลับคุดคู้อยู่บนตัวเป็นภาพที่ทำให้ผู้มาเยี่ยมเยือนประหลาดใจจนต้องเอ่ยถามสาวใช้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่คนเหล่านั้นก็ไม่รู้จะตอบนายเก่าว่าอย่างไรบอกได้เพียงว่าคราแรกที่ตรงนี้เป็นที่วาดภาพของนายหญิงโดยมีนายน้อยมาคอยนั่งเล่นอยู่ข้างๆจากนั้นเสนาบดีไปหาที่อ่านหนังสือก็เลือกที่ตรงนี้ผู้ติดตามของท่านต้องเฝ้าอย่างใกล้ชิดจึงหากระดานหมากรุกมาเล่นกันแก้เบื่อขณะนั่งเฝ้าผู้เป็นนายส่วนท่านหมอก็ชอบมาคุยเล่นกับคุณชายน้อยพอเก้าอี้โยกที่นายหญิงสั่งทำมาส่งได้ลองนั่งดูก็เกิดชอบขึ้นมาจึงนั่งอยู่ตรงนี้ทุกวันเมื่อเจ้าอิงฮวารู้ว่ามีคนมาหาก็ลุกขึ้นต้อนรับส่วนไปเฟยหลงเปลี่ยนท่านั่งเป็นตัวตรงแต่หมอสือกลับไม่ทำอะไรนอกจากนอนอยู่ท่าเดิมพลางลูบหลังเด็กน้อยที่นอนอยู่บนตัวของเขา เมื่อเห็นว่ามีผู้ชายมาอาศัยอยู่กับลูกสาวผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่สบายใจเกรงว่าหากมีชาวบ้านรู้เข้าลูกสาวของพวกเขาจะเสื่อมเสียจึงพยายามพูดหวานล้อมให้ไปเฟยหลงไปพักรักษาตัวต่อที่เรือนรับรองของเจ้าเมืองแต่เขากลับไม่ตอบรับและไม่ปฏิเสธใดๆทั้งสิ้นแต่เป็นหมอสือที่ยังนั่งโยกเก้าอี้พูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ คุณชายของข้าร่างกายไม่แข็งแรงมาตั้งแต่เด็กหากจะรักษาอาการให้หายสนิทก็ไม่สมควรย้ายไปย้ายมาหากอากาศและสถานที่เปลี่ยนตอนที่อยู่ในระหว่างกำลังรักษาแล้วเกิดป่วยขึ้นมาอีกใครจะรับผิดชอบข้าสู้อุตส่าห์ทุ่มเทแรงกายแรงใจไม่ได้หลับไม่ได้นอนกว่าคุณชายของข้าจะออกจากห้องได้เช่นวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เรื่องย้ายไปที่อื่นเลิกพูดซะเถอะ อีกไม่กี่วันอิงอิงก็จะออกเดินทางแล้วพวกท่านไปจัดเตรียมรถม้าที่ดีพอให้นางได้ใช้เดินทางไกลก็พอ พูดจบเขาก็หลับตาลงนอนต่อทำให้คนอื่นไม่กล้าพูดอะไรอีกตัวไปเฟยหลงเองก็แทบจะไม่เชื่อหูว่าเฒ่าหัวรั้นจะพูดเพื่อช่วยให้เขาได้อยู่ที่นี่ต่อแต่แท้จริงแล้วผู้เฒ่าตู้กำลังติดใจความเป็นอยู่ในบ้านหลังน้อยหลังนี้เขาชอบเด็กน้อยที่คอยพูดออดอ้อนเรียกท่านปู่อยู่ตลอดเวลา เมื่อจนคำพูดฟางเนี่ยกับเซียงหลันผู้เป็นฮูหยินของท่านเจ้าเมืองก็ดึงแขนเจ้าอิงฮวาเข้าไปคุยเป็นการส่วนตัวในห้องของนาง พวกนางมาวันนี้ก็ได้นำเอาเสื้อผ้าและเครื่องประดับที่สั่งทำไว้อย่างดีมาให้เจ้าอิงฮวาไว้ใช้ยามที่เข้าร่วมงานเลี้ยงพร้อมทั้งบอกว่าจะช่วยจัดเตรียมข้าวของทั้งหมดให้เจ้าอิงฮวาวางใจแล้วใช้เวลาในการวาดภาพได้อย่างเต็มที่แล้วสองพี่น้องก็ยังเจ้ากี้เจ้าการจะหาเครื่องประทินโฉมรวมถึงเหล่าของบำรุงผิวและของสวยๆงามๆมาให้นางใช้เพราะทั้งคู่อยากให้เจ้าอิงฮวาสวยงามทั้งรูปโฉมและมากทั้งความสามารถให้เป็นเยี่ยงอย่างกับสตรีคนอื่นๆและแล้ววันที่ต้องออกเดินทางก็มาถึงสุดท้ายนางตัดสินใจวาดภาพทั้งหมด8ภาพนำไปร่วมงานแสดงภาพ7ภาพเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาที่ไม่คาดคิดและอีก1ภาพให้ฉู่เฉิงนำไปประมูลของใช้ที่พ่อแม่และน้าบุญธรรมจัดไว้ให้นั้นมีมากมายเกินความจำเป็นเสี่ยวหลินตื่นเต้นกับการที่จะได้เดินทางครั้งนี้เป็นอย่างมากจึงคุยจ้อไม่หยุดในเช้าวันหนึ่งขณะทานอาหารก่อนการออกเดินทางเจ้าอิงฮวามองนมถั่วเหลืองในมือด้วยท่าทางอาวรณ์ ไปเฟยหลงสังเกตเห็นจึงบอกว่า ไปถึงจวนค่อยสั่งให้บ่าวทำให้กินเจ้าเพียงแต่สอนวิธีทำให้พวกเขาก็พอข้าก็ชอบดื่มมันเหมือนกัน การทำไม่ยุ่งยากใช่ไหม นางมองเขาด้วยสายตาแปลกใจว่ารู้ได้อย่างไรว่านางกำลังคิดอะไรอยู่ ไม่ยากเจ้าค่ะ ในการเดินทางครั้งนี้ประกอบด้วยรถม้า4คันคันใหญ่1คันเป็นของไปเฟยหลงที่มีกาลู่เป็นคนขับคันใหญ่คันที่2เป็นของเจ้าอิงฮวากับลูกที่มีกู่ชิงเป็นคนขับคันที่3เป็นคันเล็กของตู้สือกับองครักษ์และคันที่4เป็นคันเล็กของสาวใช้ทั้งสองของเจ้าอิงฮวาและผู้ติดตามตามด้วยเกวียนขนของโดยมีองครักษ์ขี่ม้าตามประกบเพื่อดูแลความปลอดภัย เกือบ20คนถือเป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่และตื่นตาตื่นใจสำหรับชาวบ้านที่มารอส่งตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางอย่างมากหลายคนนำของมาฝากให้นางไว้กินระหว่างทางแม้อยากจะปฏิเสธแต่ก็เกรงว่าจะเสียน้ำใจจึงรับไว้ทั้งหมดเมื่อขบวนเริ่มออกเดินทางก็มีเด็กๆวิ่งตามมาส่งอย่างสนุกสนานเจ้าอิงฮวามองภาพที่เกิดขึ้นนี้อย่างมีความสุขซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นเลยตอนยังเป็นชางอิงอิง จึงทำให้นางคิดว่าการอยู่คนเดียวมีความสุขจริงหรือ หรือเป็นเพียงแค่การปลอบใจตัวเองยามที่ไม่มีใคร ระหว่างการเดินทางเซียวหลินไม่ได้สนุกสนานอย่างที่คิด เพราะว่าเด็กน้อยเมารถ ด้วยความปวดเมื่อยขณะเดินทางเจ้าอิงฮวาจึงตัดสินใจว่าจะนอนหลับ ไปเพื่อที่จะไม่ได้รู้สึกอะไรทำให้สองแม่ลูกหลับตลอดการเดินทาง ไปเฟยหลงส่งคนให้มาดูแลสองแม่ลูกเป็นระยะ เมื่อได้รับรายงานว่าเด็กน้อยเมารถ ส่วนคนเป็นแม่ก็ปวดเมื่อย จึงสั่งให้องครักษ์ไปขอยาจากหมอสือมาให้โดยด่วน ส่วนตู้สือเองเมื่อรู้ว่าหลานน้อยเมารถ ก็รีบจัดเตรียมยาทาแล้วก็ยากิน พร้อมกับบอกวิธีใช้อย่างละเอียดไปกับองครักษ์ แม้ใจจริงจะอยากไปดูด้วยตนเองก็ตาม แต่คิดว่าไว้ให้ถึงที่พักก่อนค่อยไปดูก็ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ไปเฟยหลงจึงสั่งให้เร่งเดินทางเร็วขึ้นอีก เพื่อลดเวลาแห่งการทรมานของทั้งสองแม่ลูกที่เขาเป็นห่วงยิ่งในขณะนี้ เมื่อถึงที่พักม้าเพื่อทานอาหารกลางวัน ทั้งไปเฟยหลง ทั้งตู้ซือก็รีบวิ่งมาดูอาการของสองแม่ลูก แต่เมื่อเห็นว่าทั้งคู่ยังหลับอยู่ จึงไม่รบกวน แต่บอกให้สาวใช้รอ เพื่อคอยดูแลยามตื่น จากนั้นก็มีการปรุงอาหารขึ้น เซียวหลินได้กลิ่นอาหารก็ตื่น แล้วจึงพากันมากินอาหารกลางวัน ตู้ซือเห็นเด็กน้อยยังร่าเริงแจ่มใสอยู่ก็เบาใจที่เขาไม่ได้เป็นอะไรมาก การเดินทางครั้งนี้ไปเฟยหลงเลือกเส้นทางเลี่ยงเมือง เพื่อให้ไปถึงเร็วขึ้น เจ้าอิงฮวาจะได้พักผ่อนก่อนถึงวันงานมากขึ้นทำให้นางผิดหวังเล็กน้อยที่ไม่ได้แวะเมืองต่างๆ แต่เมื่อเขาสัญญาว่าขากลับที่ไม่ต้องเร่งเดินทาง เขาจะพานางแวะทุกเมือง นางก็ทำสีหน้าดีขึ้น ตัวเขาเองก็ดีใจ เพราะเขาจะได้พานางเที่ยว และได้อยู่กับนางนานขึ้น เมื่อทานข้าวเสร็จ ขณะพักให้อาหารย่อย ค่อยเดินทางต่อ เสี่ยวหลินก็ให้การลู่พาขี่ม้าเล่น เจ้าอิงฮวากับสาวใช้ทั้งสองไปทำธุระส่วนตัวในป่าใกล้ๆ เสร็จแล้วเมื่อเดินกลับมา ไปเฟยหลงก็เรียกนางไว้ อิงอิง มานั่งนี่สิ เขากำมือแน่นด้วยเกรงว่านางจะไม่พอใจ เพราะเรียกชื่อนางอย่างสนิทสนม ส่วนเจ้าอิงฮวานั้นประหลาดใจในสิ่งที่ได้ยินเขาเรียกนางเช่นนั้น แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร เพียงตอบกลับไปว่า ขอบคุณใต้เท้าไปเจ้าค่ะ เราคงต้องเดินทางร่วมกันอีกนาน เรียกข้าว่าเฟยหลง ข้าจะเรียกเจ้าว่าอิงอิงก็แล้วกัน ระหว่างทางข้าไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าข้าเป็นใคร หลีกเลี่ยงไม่ให้คนอื่นรู้จะดีกว่าเพื่อความปลอดภัย เมื่อใช้เหตุผลนี้เจ้าอิงฮวาก็ยอมอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง โดยไม่ได้รู้เลยว่าอีกฝ่ายกำลังยิ้มกว้างอย่างดีใจ ส่วนนางเองคิดว่าเมื่อถึงเมืองหลวงจึงค่อยเรียกเขาอย่างเดิมจะเหมาะสมกว่า